เล็ก
ของพี่เล็ก
ขอเดียวด้วยนะคะ
เร็วเร็วเร็ว อุ้ยมันสปอตไลท์ เฮ้ยแดดสปอตไลท์เลยอะ ไฟส่วนตัว
ออกมาอีกหน่อยนี่จะได้แสง
มีเงา
ถ้าตรงนี้มาใบมาเหยียบมันหน่อยนึงจะได้แสงมากขึ้น
แดดมัน
แสงธรรมชาติยังอยู่
ต้องขึ้นมาหน้านี้
ไม่ใช่นี่มาถ่ายใหม่ดีเอาตรงนี้เนี่ย นี่มาถ่ายตรงนี้เหม่งจะรู้เลย เอาดิถ่ายดิถ่ายเดียวดิกดดิ
ไปดิกดดิ
นี่คือถ่ายเดียวนะ
นี่คือเดียวไว้ใช่ไหม
ดิ
เดียวไว้เดียวเดียวแต่คิวกินแขนไม่ได้ แล้วรถจะมาอีกไหมอ่ะ
ไม่หรอกเมื่อกี้กระเด็นไปแล้วรอบ
สงสารน้องไม่เดี๋ยวก็ต้องยืนหลบรถ
หรือไงอ่ะอยู่นี่แหละ
อุ้ยมืดแล้วว่ะตรงนั้นนะ
ขาวไหม
มาเจอแสงธรรมชาติหน่อยไหม
ไปทางโน้น
แสง
นี่ไง
แย่ย่า
ตึงตึง
ได้ไหมอะ
แสบตา
แสง
อุ้ยเหมือนตอนที่ไปยิงฟัน
โอ้
ก็ในละครเวทีไง ในละครเวทีในบ้านได้ไหมเอาไว้ในละครเวทีในบ้านได้ไหม ที่เบ่งเปิดตลาดอะ
จ้าจ้า
ริงหงอ มาจากภาพยนตร์
หนัง ความลับงอด้วยหนังยังไม่เข้ากำลังจะเข้า
ยังไม่ได้ดู
ไอ้ต้องไปดูหนังลิง
แสงมันไม่หม่ำเหมอ
มันอ่ะ
ไปหน้ามืดเลย
โอ้ภาคหนึ่งดูเมื่อวานหาในเว็บ
พบวานอนอ่ะเหรอ
โอ้ โหสนุกมาก ภาคสอง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ภาคสองมันขึ้น
ใบดำ
ใบดำใช่ไหม
เอา
D A W N อะไรนะ
โอเค
ภาคหนึ่ง R I S E
เป็นเงาไปไหม
แล้วก็เหมือนกันหมดเลย Rise อะไรเนี่ย เมเบอะไรสักอย่าง
สวยออก
จ้ะแต่งรูปยาก
อาจะไปไหมอ่ะไปไหมคะข้างล่างค่ะ ไปไหนคะ
ไปใต้ต้นไม้เลยจะได้
ไปหาดูภาคหนึ่งโคตรมันเลย
งอ
ไม่ก็ส่งลิงก์